เดลค่ะ
อันนี้อะไรนะปลาราดพริก ปลาลุยสวน
อันนี้ปลาช่อนลุยสวนค่ะสูตรห้องเครื่องนะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้จากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
นี่หาเนี่ยมึงจะเอาที่หนึ่งอะไรสิมึง
ยางตายกำลังออก
ห้องน้ำอยู่ในตรงหน้า นะจ๊ะอร่อยครับน้ำจิ้ม อร่อยละมุนลิ้น <laughs> แต่ว่าติแค่แกงปลา พอต้มปลาน่ะมันงงงใช่ครับ อันนี้ก็อร่อย โอเคครับเดี๋ยวรอตัดสินต่อไปนะครับอร่อยอร่อย ไปเข้าไป
เอาไปไหน เขาไม่เอากลับค่ะเขาไม่เอากลับ เอาไว้ข้างๆค่ะ
โอ้ยขวดตะเคยเห็นคณะกรรมการอยู่นี่ละสูซิมจัวเบิดแม่ปลา พ่อแม่ ทีนี้เป็นทีมของอลังการโชว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องเอาไปรถเนาะไม่บอกไว้ ไอ้ลาไปรถเอาไปรถ เอาเดี๋ยวไว้นี่ก่อน ถ้าวางไม่ได้
ขอต้มปลาไปเนี่ยเพราะกูได้สดเนี่ย อันนี้ทีมอลังการโชว์
ไปเลยลูกเอาไปเลย
มีส้มตำมีปลา เอ๊ะมีน้ำยาข้าวปุ้น
น้ำยาข้าวปุ้นจะมาเห็นมัตเตเฮียน
ยุ้ยตำครับ ขนมจีนเก ปลาช่อนเก ส้มตำเกรวม เส้นข้าวปุ้นเก ตำหึงหวงเก
ยายถูกมาก
นี่จะกินปลาช่อน
อลังการโชว์
พี่
แต่มาหุ้งขึ้นมาใส่อีเหรียญมายังมาใส่
ยายเอาอันน้ำยาขนมเสียนมาซิม
ที่น้ำตาซะอีก
โอ้ย
ไปไหน
น้ำยา น้ำยาขนมจีนมึงเซ่ซอสพริกความเตือนจังเลย ผู้ใดเห็นน้ำยาขนมจีน
พี่ยุ้ย
กูได้เห็นก่อน
เป็นไงพี่ยุ้ยผู้จัดการวง
บอกไม่เห็นจักเสียเด้อ เห็นงานในงานสุดท้าย
ไม่ยังมันเป็นยังไง
โอ้ยแขวนฝนตกพา มึงจิ้มมึงดู
กระซิบแล้ว
วาดจะเปล่าที่มันยากับคุณตะวัน ที่มันยากับคุณกันน่ะ ยายเห็น
ไม่ใช่ดูก็หิวแห้งกันหรอก
ข่อยจิ้มคอนหมูมึงกลับไปได้ที่ซีนี่
ที่สิอุ้ยได้2,000อยู่ที่
เออ โอ้ยเนาะไม่อยากกูเก็บทองเลยเนาะบัดนี้
โอ้ น้ำซิมน้ำจิ้มไปนี่
โอ้ยแต่ทิมเกียวผมขี่รถมาไกลไปนี่ได้เห็นเอี้ยอะไรตัว
แซ่บ
โอเคครับเก็บได้ครับฮะ
มึงทำแต่ทิมป่าอยู่
กุหลาบตั้งแต่ลำยากระลมจีน
หัวหน้าด้วย ว่า มึงลองมาซิมจากกูกันคือกู
ไอ้บ้านเดี๋ยวมาสิ
ยับอีกแพ้ยับอีก มึงจะกูอคติเอากูเลยว่าความจริง ซิมมึงซิมสักวันมึงสิวางไหน ให้มึงเล่า
คือเจ้าว่า